ถัดมานะคะเป็นตีนผีเบอร์ 5 ค่ะ ตีนผีเบอร์ 5 ค่ะ จะใช้สำหรับสอยผ้านะคะสำหรับการสอยผ้านะคะ เดี๋ยวเราดูวิธีพับผ้าก่อนนะคะ เราจะพับผ้าตามนี้ค่ะ แล้ววางตีนผีนะคะ ให้ตัวเหล็กกั้นค่ะ เสมอกับขอบผ้าที่เราพับค่ะ เลือกลายสำหรับสอยผ้านะคะ ลายที่ 9 ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเย็บกันเลยนะคะ เราจะเห็นช่วงที่เวลาจักรเขาเดินนะคะ รอยเส้นตรงนะคะ เขาจะเดินบนผ้าส่วนนี้นะคะ แล้วพอจังหวะค่ะ ที่เขาจิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข็มค่ะ เขาจะจิกลงตรงผ้านิดนึงค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านหลังที่เราเย็บนะคะ พอเราพลิกกลับค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าค่ะ เราจะเห็นรอยที่เขาจิกๆนะคะ เพื่อสอยผ้าค่ะ